ถอนอีกแล้วครับถอนอีกแล้วโอ้โอ้อุ้ยลูด ลูด ก็กราบสวัสดีพี่ๆนัก ตกปลานะนะทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ บ้านตัวเองครับ น้ำท่วม ไม่มีหมายตกปลาก็เราก็ไม่รู้จะไปหาหมายที่ไหนแล้ว แล้วก็เลยจะลองตกปลาหน้าบันไดเราดูนะครับว่า มันจะมีปลามากินหรือเปล่า เราอาจจะตกปลาเล็กปลาปลาเล็กปลาน้อยแล้วก็ต้องเก็บนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตกปลากันเลยนะครับว่าเราจะมีอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็น บัลลังก์ เล็กๆนะครับเราจะไว้ใช้ตกปลาขนาด น่าจะเจ็ดสิบสามสิบ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต เตรียมของกันนะครับ โอเคไปกันเลย อันนี้อย่างที่เราใช้นะครับ เอ่อ อาจจะเป็น นวดนิ่มเลยเพราะว่า เราไม่มีขนมปังนะครับไม่มีขนมปังแกะชิ้น เราก็จะตกเป็นนวดนิ่ม แต่ก็จะมีการอ่อยไว้เล็กๆน้อยๆ วันนี้ระยะที่เราจะตกก็จะเป็นระยะสองเจ็ดนะครับ สองเจ็ด ตกเอ่อไม้ตาย ไม้ตายตะกั่วโลนะครับ เพราะว่าน้ำไหลครับน้ำไหลแรง ตะกั่วเบาเอาไม่อยู่ครับลอยตามคันที่ใช้ก็ธรรมดาครับเป็นคันธรรมดา ซื้อจาก เอ่อแอปแอปหนึ่งนะครับ คันราคาถูกครับ ใช้ได้ เออบอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปแรกที่เราถ่ายเกี่ยวกับการตกปลานะครับ ผมก็ไม่เคย ทำอะไรแบบนี้มาก่อน อาจจะติดติดขัดขัดบ้างก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สายเอ็นที่ใช้ ก็จะเป็น สายเมนแปดปอนด์สายชิงหน้าแปดปอนด์เท่ากันครับ ถามว่ามันจะขาดไปพร้อมกันไหมมันไม่ขาดหรอกครับ ปลาตรงนี้ไม่มีไม่ค่อยมีตัวใหญ่ครับ มันเป็นหมายน้ำท่วมไม่ค่อยไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่ครับ มีปลาเล็กๆครับ ที่จะเข้ามา ทุ่นที่เราจะใช้ก็จะเป็นทุ่น นาโนธรรมดาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับ แต่เป็นทุ่นดอกใหญ่หน่อยสู้น้ำ สู้น้ำไหลได้ดีครับ กัวที่ใช้ก็จะเป็นตะกั่วเส้นนะครับแต่อันนี้ผมตัดตัดออกมาแล้วของเหลือใช้ครับ แล้วก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ พันเข้าไป เอาให้หนักๆเรือมา หลบเรือแป๊บ
ได้ไหมปลา
อ๋อเพิ่งเพิ่งจะมาตกครับ
เอาเพิ่งจะมาตก
ครับเพิ่งจะนั่งตกเมื่อกี้นี่เอง
ลองลองลองดู
ครับ โอเคครับ อยุธยาเป็นอะไรที่ สวยงามเสมอ อารมณ์เหมือนย้อนยุคเลยครับ <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วโอ้โอ้เกี่ยวหลัง อุ้ยไม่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 เกี่ยวหลังครับไม่เกี่ยวหลัง อย่าหลุดนะ โอ้ย ใจเย็น มาแล้วครับหนึ่งแต้มกับกระแหไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แรงดีครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตใส่กระชังหน่อย
นะครับ มากๆนะแล้วก็ที่สำคัญเขายังรองรับในเรื่องของฟังก์ชันหัวเว่ยแชร์เพียงแค่ผมทำอะไรปั๊บเข้าไปปุ๊บหน้าจอโทรศัพท์มือถือจะเด้งขึ้นมาแล้วเราสามารถเปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือพร้อมกันแบบสามหน้าต่างบนตัวเครื่องตัวนี้ได้ด้วยนะครับหรือว่า
เราจะตั้งตะกั่วไว้สูงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาน้ำพัด
ถ้าสมมติคุณอยากจะเพิ่มหน้าจอนะอย่างเช่นตอนนี้คุณมีหน้าจอโน้ตบุ๊กอยู่
ตะกั่วมันจะเอ้ย
แล้วอยากจะแบบใช้งานสองหน้าจอ
ทุ่นจะจมครับ
ก็ทำอย่างไรนะครับเพียง
ตั้งทุ่นไว้สูง
แท็บเล็ตหัวเว่ยหนึ่งอันนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อหัวเว่ยแชร์นะครับแล้วเราก็สามารถใช้ตัวแท็บเล็ตเป็นหน้าจอที่สองได้พอเราไป present งานนะครับเราทำงานแบบ professional ยื่นแท็บเล็ตให้กับลูกค้านะครับหนึ่งเครื่องนะครับหนึ่งจอหันไปแล้วเราก็พิมพ์งานปุ๊บปุ๊บทำเซตหน้าจอเป็นแบบ
ปลาเล็กปลาน้อยตอดกัน
duplicate นะครับพอทำเป็น duplicate เสร็จปุ๊บเราทำอะไรหน้าจอนี้ก็แล้วแต่ตัวหน้าจอแท็บเล็ตตัวนี้นะครับก็จะแสดงผลเหมือนกันเลยทำให้เวลาเราไป present งานนะครับก็จะแสดงผลเหมือนกันเลยทำให้เวลาเราไป
ถอนครับ ถอนครับ
present งานลูกค้าไม่จำเป็นที่ต้องแบบอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้ครับเพราะเดี๋ยวผมขอ
ทุ่นถอนครับ นี่ปลาอะไร
นิดนึงนะครับแบบหมดปัญหาเลยในส่วนของตรงนี้คือ
โอ้ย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  ปลาอะไรครับเนี่ย
ได้แบบตอบโจทย์มากซึ่งถ้าสมมติใคร
ใครรู้ช่วย บอกทีนะครับ ก็ไม่กล้าจับนะครับ
แล้วก็ในเครื่องนี้นะครับด้านหลังของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขาจะมีสติ๊กเกอร์
เดี๋ยวเงี้ยงตามมา
Windows สิบแปะมามันเป็น
โอเค
Windows สิบเอ็ดเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเครื่องนี้วันที่ผมได้รับมา
สองแต้ม
Windows สิบเอ็ดเต็มรูปแบบเลยทีเดียวเพราะว่า Windows สิบเอ็ดจะมาเดือนตุลาแล้วนะครับก็วันที่ผม on air ก็น่าจะเป็นเดือนตุลาคมก็น่าจะพร้อมปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองแกะฝาหลังดูกันนิดนึงว่ามีอะไรกันบ้างแกะ
โอ้โอ้โอ้ นี่ครับสมุน สมุน ไม่ชอบตกปลาแต่ชอบกินปลานะครับ
มาปุ๊บนะครับผมจะเจอกับเส้นอินไฟทั้งหมดสองเส้นด้วยกันนะครับแล้วก็มีพัดลมทั้งหมดสองตัวนะครับผม
ถอนครับทุนถอนอีกแล้วครับโอ้ครับ ทุนถอนอีกแล้วครับโอ้ไซส์นี้ กำลังสวยนะครับโอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ครับ ติดปากล่างมา <laughs> ใส่เดียว โอเคครับไซส์นี้เราเก็บนะครับปลาเล็กปลาน้อย วันนี้เราตกปลาเล็กกันอยู่แล้วนะครับ พอได้ทำกับข้าวเราก็พอใจแล้ว ตกปลาหน้าบ้านน้ำท่วม คิวนี้หาได้ที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ถอนอีกแล้วครับ โอเค ไซส์นี้ไซส์กำลัง ทอดนะครับเนี่ย ไซส์เล็กๆน้อยๆนะครับ ปากล่างอีกเช่นเคย ก็ไม่รู้ยังไงถึงกินปากล่าง โอ้ยล่าง โอ้ย
อืม ไปแล้ว
ไปแล้ว ก็ถือว่าไม่ถึงคาวนะครับไม่ถึงคาด ปล่อยไป ว้าย ปลาจะเข้านะครับ ปลาแม่น้ำครับคุ้นชินกับเรืออยู่แล้ว แค่นี้มันไม่ตกใจหรอกครับ ดีนะมันไม่ไม่วิ่งกัดเรือให้ดู
อืม
ถอนอีกแล้วครับถอนอีกแล้วโอ้โอ้อุ้ยลูด ลูด โอ้ย มีไซส์ด้วยนะครับเมื่อกี้
เฮ้ย
แต่ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายหรอกครับ
เบิ้ม
แต่พอมีไซส์อยู่
เบิ้ม เดี๋ยวจะเล่น
เก็บ ติดติดมาแต่เก็บครับ เก็บเล็กมาก
ไว้ที่ จะนั่ง อืมจะลูกมานั่งด้วยนั่งปลาไม่มี โอ้โห
ทางโซนทางโน้นก็จะเป็น เป็นบ้าน เพื่อนบ้านอย่างเงี้ยครับ ใช่เนี่ยทางด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ก็ท่วมหมดนะครับตรงโน้นก็จะเป็นถนน ถนน ทางเข้าบางไทรครับ บ้านเราก็อยู่ ปากทางเข้าบางไทรเลยครับ นี่มันก็ไม่ได้ท่วมมาประมาณ สามสี่ ปีครับ มาท่วมรอบนี้ก็ เยอะพอสมควรอยู่ เหยื่อนวลนิ่มครับ ก้อนประมาณนี้ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่า
บังแสงหมดเลย
บังไหม เห็นไหมมองเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นตอนซูมมาเห็นแล้วมือบังอะไม่เห็นเลย
โอเค ยกเหรอ
ไม่รู้ดิ
อุ้ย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 มาแล้วครับมาเร็วโอ้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวปากนะครับแต่เกี่ยวเหงือกมาเลย โอ้ เกี่ยวคางมาครับ โอ้ เจ็บ อ้าว ลืม
หืม อะไร อะไร
ลืมให้ถ่ายตัว ตัวแค่นี้ยังยกทุ่นถอนได้ ถอนอีกแล้วครับมาแล้วอุ้ยอันนี้มีไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย อุ้ย มันเกี่ยวมาบางมากเลยครับปากดู ปากเล็กเล็ก เกี่ยวบางมาก เนี่ยครับ ตัวปลา เก็บ ถอนครับถอนโอ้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 เบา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  เบาเบาก่อน ต้องย่อนใส่กระชังก่อนครับเดี๋ยวหลุด ปากบนครับ สวยๆเลย ไซส์ เล็กๆปลากระแห่หางแดง ถือว่าอ้วนอยู่นะครับปลาแม่น้ำ มาหากินตาม ข้างบนน้ำท่วม อุ้ย มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม พอดีมือกล้องเรา ไปทำธุระอยู่ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนวัดปลาให้ดูนะครับ มาเรื่อยๆครับ มาแล้วครับไซส์นี้ เล็กมากเลยครับปลาปลาเล็กปลาน้อย โอ้ย หลุดอีกแล้วหลุดมือ หลุดมืออีกแล้วโอเคครับ แก้แพ้ ได้มาแล้วครับอีกหนึ่งตัว เล็กมากครับปลา ตัวเล็กเด็ก อย่างที่ผมบอกแหละครับ สี่ห้าตัว ก็พอทอดกินกับส้มตำได้แล้ว โอเคครับ เออ เรา มาดูปลารวมกันนะครับว่าเราจะ ได้กันกี่ตัว พอทอดไหม เนี่ยครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณ ห้าตัวหกตัว หกเจ็ดตัวเนี่ยครับ แค่นี้ก็พอทำข้าวได้แล้ว โอเคครับใครดูคลิปนี้ก็ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดอะไรก็ได้ครับผมกดไปเถอะ โอเคครับคลิปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้ ขอฝากช่องคนบ้าหลิว ช่องน้อยๆด้วยนะครับขอบคุณครับ